สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับรถไถนามินิฝีมือคนไทยนะครับโดยช่างแจ็คนะครับณยโสธรนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถไถมินินะครับ ผมไปซื้อมาจากช่าง แจ็คนะครับ อยู่ที่ ยโสธรนะครับ ก็มาดูนะครับว่ารถไถนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับเป็น 4T นะครับ ของ Honda นะครับ GP 200 นะครับ โดยกำลังอยู่ที่ 6.5 แรงม้านะครับตัวนี้ นะครับส่วนตัวเกียร์นะครับตัวนี้ ระบบขับเคลื่อนก็จะใช้เป็นเครื่อง ของ Honda พวกเพน่านะครับตัวนี้ ก็เขาก็ทำงานมาเงียบอยู่นะครับ ก็ ล้อนี่เขาก็ทำเองนะครับเนี่ย ผลิตขึ้นมาเองเลยก็เชื่อม ก็ถือว่างานเนี้ยบอยู่นะครับ เนี่ย เป็นงานเชื่อมล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็ เขาก็จะเอาเครื่องมอเตอร์ไซค์มาพลิกขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี่ครับสเตอร์ข้างหน้าครับของมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็ขับ ด้วยตัวนี้ครับจะเป็นตัวตึงโซ่นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น ขับล้อนะครับตัวนี้ ก็จะใช้สเตอร์ใหญ่หน่อย เพื่อให้แรงมันมากขึ้น ส่วนข้างหลังนะครับด้ามคานข้างหลังนะครับก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์ของมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์รุ่นเก่าๆ ก็ตบหน้าคือเกียร์หนึ่งนะครับ ถอยหลังเกียร์สองนะครับ ก็ เกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าไปครับมีทั้งหมด5เกียร์นะครับ ก็ถ้าเกิดจะตบเกียร์ว่างนะครับก็ ดันไปสุดนะครับ แล้วค่อยตบเข้ามานิดนึง นี่ครับก็จะเป็นเกียร์ว่าง นี่เราถอยดูได้นะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับเป็นตัวเปิดปิดสวิตช์เครื่องยนต์นะครับ นี่ตัวนี้ ปกติจะมีอยู่หน้าเครื่องด้วย ตรงนี้ นี่หน้าเครื่องแต่เราเปิดออนไว้ตลอดนะครับ ช่างแจ็คแก เดินสายไปให้อยู่ข้างหลังเพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that
เกียร์สาม เออ คอยหัดก็ต้องเกียร์หนึ่งละอ้วน มีน้ำมันบ่บุละบัด